สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานเก่า แต่เป็นงานที่ค่อนข้างจะสวยนะครับผม ก็กับค่ายลิขสิทธิ์ โรบิน Tsume ครับผม ก็เป็นงานเก่าออกมาน่าจะปี สองพันสิบเจ็ด แต่ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผมเพิ่งได้จาก เฮ้ย ผมเพิ่งได้มาครอบครอง ก็บอกก่อนว่าเป็นงานที่ได้จากเบอร์บิงโกเช่นเคย แต่เป็นงานที่ต้องบอกว่าตัดใจไปแล้ว ตาม Nico Robin Tsume เนี่ยมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง ใกล้เคียงสุดเนี่ยคือเข้าไปถึงลูกที่แปด แล้วก็เรียบร้อย ต้องบอกว่าเป็นงานที่ผมตามนานที่สุด ตามจนเรียกได้ว่าถ้ารวมเงินค่าตามเนี่ยอาจจะซื้อได้หลายตัวแล้ว อาจจะซื้อได้สักสองตัวประมาณนี้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้อยากลองว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมลองดู เปลี่ยนเบอร์ก็แล้วอะไรก็แล้ว กว่าจะได้มาครอบครอง ต้องบอกก่อนว่าตัดใจแล้วจริงๆนะ อยู่ดีๆได้มาแบบฟุกๆ ก็เท่าที่ผมดูชิ้นส่วนเนี่ยจะมีน้อยมาก จะมีอยู่ตัวฐาน ตัวปีกนะครับผม อึ๊บ อ่ะ ปีกก็จะใหญ่นิดนึง ทำเป็นรูปหัวใจ ก็จะมีสาม สาม สามชิ้น ประกอบง่าย เท่าที่ผมดูนะ แล้วก็ Nico Robin จะเป็นท่าที่สยายปีก ผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้น่าจะมาจากตอนของภาคเวก้าพัง ที่ Nico Robin เนี่ย เพราะจำจากชุดได้ น่าจะเป็นภาคเวก้าพังนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มี part หน้ามาให้เปลี่ยน สองชิ้น เป็นภาพลืมตากับภาพหลับตานะครับ อ่า นี่ครับ ก็จำนวนการผลิตก็ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวทั่วโลกนะครับผม อันนี้ได้มาเบอร์ที่ เจ็ดร้อยสิบ เผื่อใครไปตีหวยได้นะครับ อ่ะ บอกก่อน ดีเทลงานโดยรอบๆผมมองว่าค่อนข้างสวยนะครับ ตัวงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเก่า เก่าพอสมควร เพราะออกมาน่าจะปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านมาตอนนี้ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ราคาพีช่วงที่ตอนนั้นนะครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ จากที่ผมดูข้อมูล เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมมาไม่ทันในช่วงวงการนั้น เพราะว่าช่วงที่เขาบูมบูมเรซินกันเนี่ย ผมยังไปสะสมงานสายอื่นอยู่ ก็พอมาไล่ตามดู ก็รู้สึกว่าราคาจะดีจาก P พอสมควรถึงผ่านมาเจ็ดปีแล้วก็ราคาผมว่ามันยังไม่ไม่ตก คือช่วงราคา P แรกๆเนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บวกลบนะ ผมว่าประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ ตอนผมเข้ามาใหม่ๆเลยเนี่ย ตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ตอนนั้นเขาเปิดเบอร์กันอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้ก็ที่เห็นเปิดกันก็อาจจะลดหลั่นลงมาก็อยู่ประมาณต่ำสุดนะผมเห็นอยู่ สามพันแปดร้อย หรือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ แถวๆเนี้ยครับ แต่ว่าราคาถามว่าก็ยังดีดขึ้นจากราคา P อยู่ประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอมาประกอบก่อนเลยละกัน อย่างที่บอกครับว่าประกอบค่อนข้างง่ายเพราะชิ้นส่วนมีน้อย แต่ความสวยเนี่ย ผมยกให้เต็มสิบเลย พอดีวันนี้จริงๆผมว่าจะไปซื้อฐานหมุนของเขาด้วยนะ เพราะผมรู้สึกว่าเวลาประกอบเนี่ย มีฐานหมุนอะมันจะทำให้ดูสวยขึ้น มันทำให้ประกอบง่าย แต่บังเอิญว่าผมไปดึกแล้ว ร้านเขาปิดแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสผมก็จะไปซื้อฐานมา ตัวฐานหมุน ตอนแรกบอกก่อนว่าที่ผมเห็นจากภาพผมก็รู้สึกว่าเออ มัน มันจะยังไง เพราะผมงานเรซินผมกลัวอย่างหนึ่งคือการเอียงเนาะ เพราะผมเจอตัวแรกที่ผมพีมาแล้วเอียง แต่ว่าอันนี้ผมดูแล้วเขา จุดต่อจุดอะไรเนี่ย ต้องบอกว่าสมกับเป็นงานของค่าย Tsume เพราะว่า ทุกอย่างทำออกมาได้ดีดีมากนะครับ detail ต่างๆ สีเฉดสีนี่ ผมว่าจริงๆผ่านมา เจ็ดแปด ปีสียังไม่ drop เลย แปลว่าเขาไล่สีมาได้สวยมาก สเกลของสี นะครับ เห็นกันชัดๆ แล้วก็ตัว Nico Robin ด้วยความที่ นะงานลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าลิขสิทธิ์เลยงาน custom ผมก็ค่อยๆใส่อย่างระวังด้วยความกลัว กลัวมันหัก เพราะว่าเรซินหักแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกเลย ผมเคยส่งไปซ่อมงานชิ้นเล็กนิดเดียวนี่แหละ สายฟ้าของเอเนลครับ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู ซ่อมนิดเดียวแต่ช่างเขาเก่งมากนะครับ คือช่างไนท์ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการซ่อมเรซินหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าติดต่อช่างไนท์ได้ งานเนียบมาก ซ่อมมาจนไม่รู้เลยว่ามันหัก ขนาดเป็น part ใสซึ่ง part ใสผมว่าซ่อมจะค่อนข้างยากนะ แต่ผมว่าเขาทำมาได้เก่งมากเลยช่างไนท์ นี่ ผมว่าค่อนข้างสวย detail ต่างๆให้ดูรายละเอียด นะ องศาข้างหลังผมว่าก็ดูสวย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวที่นี้ผมจะมา close up ให้ดูใกล้ๆ เบลอไปหน่อยไปเห็นหน้าผม ต้องบอกว่าสวยสวยจริงครับ งานนี้ สมกับเป็นค่ายลิขสิทธิ์จาก Tsume จริงๆ หาจุดที่จะติเนี่ยผมว่ายากมาก ต้องยอมรับว่าสวย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลองดูว่าเปลี่ยนหน้าจะได้ไหม มา จริงๆผมไม่กล้าเปลี่ยนนะผมตรงตอนแรก แต่ว่าผมรู้สึกว่ากลัวมันหัก จริงๆตอนแรกว่าจะใส่ถุงมือนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เออ เคยใส่แล้วล่ะ มันทำให้ถอดยาก ค่อนข้างล็อกดีนะ ผมว่าแม่เหล็กเขาดีมากเลยอ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าหลับตาใส่ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะ หรืออาจจะเพราะผมเป็นมือใหม่แหละ อาจจะเพราะผมมือใหม่แล้วก็ไม่กล้าที่จะกดแรงๆ เรียบร้อย ทีนี้จะให้มาชมความงามกันใกล้ๆ นี่ถามว่าการเก็บเรซินเนี่ยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะมองว่าเออฟุ่มเฟือย ผมก็ส่วนหนึ่งนะ ผมยอมรับ แต่ว่ามองในอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง เติมเต็มในวัยเด็กเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ คือถามว่าอย่างเนี้ย เราซื้อมาบางทีเดือดร้อน หรือว่าจำเป็นต้องใช้เงิน อาจจะปล่อย ปล่อยออกไปก่อนได้นะครับ ก็เป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่อาจจะมีขึ้นมีลง อย่างที่บอกว่าตอนเราซื้อมาเนี่ย แรกๆเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ ปัจจุบันถ้าปล่อยกันแบบ ผมว่าร้อนๆเลยเนี่ย สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสามพัน เนี่ย อ่ะ ผมว่าได้แน่นอน คือถ้าใครซื้อมาตอนนั้นนะ ปล่อยมาราคานี้ก็ไม่ ไม่เจ็บ ไม่ขาดทุนนะครับ ผมว่า หรือปล่อย สองเจ็ด เนี่ย เท่าราคาที่ซื้อมาตอนนั้นเลย ก็คือถือว่าเป็นกำไรความสุขแล้วกันที่ได้มอง เราไม่พูดถึงค่าเงินเฟ้อค่าอะไรนะครับ เพราะผมมองว่าอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับความสุขของการเก็บงานแนวนี้ เนี่ยครับ โอเค ก็จะจบคลิปสั้นๆในวันนี้เพียงเท่านี้ครับผม